โอ้ ได้นั่งเอาเห็ดพุ้นเด้พี่น้อง มันหลายคัก โอ้ย จะมันมีความสุขเด้ ได้เก็บเห็ดผู้ข้าเนาะ เป็นยาวทาง แต่พี่ย่างปุ่น ไปหมดเลย โอ้ย ดอกสั้นๆ อยู่นี่ นี่ละ โอ้ย แบตเตอรี่ก็สิหมดพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็จะเก็บกองๆ ไว้นี่ ค่อยมาตัดขา จังซี่ล่ะพี่น้อง มันบ่มีคนตั้งกล้องให้ตุข่อย ตุข่อยก็อยากถ่ายให้แฟนเพจได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดอันนี้ถ้าไปแกงนี่มันสิบ่คู่ควรกัน มันสำหรับเฮ็ดเป็นพวกซอสสเต็กพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนดีเนาะ นี่พี่ ปลาหนึ่ง เบิ่งเด้อ แบตเตอรี่ก็สิหมดพี่น้องเอ้ย อาจสิเฮ็ดคลิปไว้ถ่าให้แฟนเพจเบิ่งช่วงหน้าหนาวก็ได้พี่น้อง มันลงคลิปไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปแต่ละมื้อ เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปแต่ละมื้อแล้วลงๆ จังซี่นะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อค่ะ นิดหน่อยเอาปอดแอปเป็ดมา น้อยก็พอแตะๆ มันเกิดพี่น้องเอ๋ย เว้าปานไทบ้านสนจอดแท้หนอ ไทบ้านสนจอด เฮ้ย ดอกตุ่มๆ ของมันแบบเนี้ยค่ะ ยิ่ง เขาจะมีคัดพิเศษ เขาจะมีคนออเดอร์พิเศษเลย เอาเฉพาะตุ่มๆ แบบนี้เลยเด้อค่ะ พี่น้อง ตุ่มๆแบบนี้ค่ะ จะมีคนขอเอาคัดพิเศษ มันราคามันจะแพงขึ้น คนมาเก็บ ผู้ลางคนเพิ่นเก็บไปขาย เฉพาะเพิ่นจะเอาตั้งแต่ดอกน้อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ราคามันสิแพงมากกว่าดอกบานๆ อันนี้ตุ๊ข่อยเก็บไปกินกัน โทษ เห็นบ่เห็ด เห็นเห็ดบ่พี่น้อง นี่ โอ้ย ตุ่มๆ ดอกเล็กๆ พี่น้องเอ้ย ฮะ เออ คนชุมแพแฟนเพจ คนชุมแพมาหาอีน้องจงเมื่อวานนี่ โอ้ย กลับบ้านแล้ว ข่อยก็เลยว่าน้องจง เพิ่นคือบ่ถ่ายายเนี่ย เฮามาเก็บเห็ดนำกัน เออ คือสิม่วนแท้ ซั่นดอก นี่ค่ะพี่น้อง อันตุ่มๆแบบนี้แหละ แนงแซ่บ เฮาเก็บไปกิน เฮาก็บ่อยากได้ดอกบานๆเด้พี่น้อง เฮาก็อยากได้ดอกตุ่มๆจังซี่ล่ะ ฝรั่งเขาเครซี่มาก แม่ย่าข่อยนี่ โอ้ย เห็นจังซี่แล้วใจสิขาด เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ค่อยกินเห็ดคือจั่งเฮาจังซี่นะ แล้วเขาก็สิมัก ถ้าเขากินเขาก็สิกิน เลือกกินอีโตนี่แหละค่ะ ใส่กับซอสเขา มันใกล้สิหมดหน้าแล้ว อันน้อยๆก็สิเอาพี่น้องเอ้ย อย่าด่ากันเด้อ สิ ตุ๊ข่อยก็สิเอา ตะปอตะแปะจังซี่ โอ้ย จะมันมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยได้เข้าป่านี่ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเด้อ ผัวสิจ้างให้อยู่บ้าน เอาเงินมาให้หมื่นโครน อีนี้ก็บ่เอาเด้อค่ะ อีนี้ขอออกป่าดีกว่า เดี๋ยวแม่ยายนี้สิตัดอันนี้มันลงนี่เด้อค่ะนี่ อันนี้ก็สิตัดหม่องนี้น้องจงมา เออ เดี๋ยวน้องจงเขาก็มาตัดเอง
ใส่หมวกลูกตองใส่ดี
เอาแม่น้องจงตัดเลย ตัด เออ ตัดเลยพี่เห็ด นี่แหละ พี่จัดเก็บ ตัดเลยน้องจงเอ้ยพี่เก็บใส่หมวกนั่นแหละ
กองใส่ดินก็ได้
นั่งเว้ากับเห็ดกันเด้อบัดทีนี้ <laughs> เฮ้ย
นอนเก็บ
นอนเก็บตดแตกปอดออกก็โอ้พระเจ้าจอด ตดกับตดมันต้องได้ตดมันก็ตดแต่สิจังใดมันห้ามบ่ได้เด้ตดบ่แม่นลอตเตอรี่เด้พอสิไปห้ามกันได้พอสิไปกักขังมันได้ขนาดนั้น
ได้แต่ดอกสวย
เอ้ยมีแต่ดอกสวยๆลูก ดอกน้อยๆพี่ก็สิเอามันหมดน้องจง
เก็บเอาอยู่
ห้วย เฮาได้มาแล้วมัน
บ่ได้มาดูเนาะ
เฮาบ่ได้มันส่วนมันสิพ้อแบบนี้เด้อเฮาเก็บไปกินเฮาก็อยากได้แบบนี้ล่ะเฮาก็บ่อยากได้บานคัก บานคักซื้ออยู่ห้างก็ได้แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย นี่พี่น้อง บัดมื้อนี้ เฮามีนิทานสิเล่า เรื่องเขียดน้อยกับควายเฒ่า หากินอยู่กลางท้องนา ควายเหยียดเขียดเขียดน้อยเสยเตยเวยและเล็มกินหญ้า เขียดใจสิขาดแล้วนะ เลยฮ้องด่าว่าควายออกไป บักควายเอ้ย ยามใดสิยก ยามใดสิยก ยามใดสิยกจักเทื่อ เฮาละเบื่อ คือให้ท่าดนคักหลาย จบแล้วนิทาน ไผละเป็นคนยกจอกต่อไป อย่าให้เฮาท่าดนหลาย ย้านใจฮ้ายคือเขียดน้อยอยู่เนาะ ม่วนเนาะน้องจงเนาะ ของลุงแดงจิตรกร แฟนคลับลุงแดงจิตรกรเด้อแม่ยายนี่ โอ้ย มดแมงกะกัดพี่น้อง หนอนคนก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เราก็มัก โอ้ย ดูสิเห็ด ตุปุติปิ ตอมฮอดหีตา ขีดแมงวันน่ะ มาตอมหีตรงหีตาเฮา ขี้ตาก็ออกปานควายเลยเนี่ย <laughs> คนกับควายก็อยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ควายกับคนก็อยู่ด้วยกัน ว้าว เดี๋ยวเราก็เก็บลงตรงนี้นะคะ คลิปนี้เห็ดคันตาเลน ให้น้องจงตัด ให้น้องจง
กองเลย
กองเลย
ตัดไปนี่จังสะอาด
หาอยู่หากิน เฮาบ่ไปนั่งเหยียบเขาดอกเด้อค่ะ โอ้ย ตัวข่อยก็ฮู้จักความอยู่ดอกเนาะ ตัวข่อยก็ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้องเอ้ย บ่เว้าก็บ่ได้หัว ไป สิไปข้างหน้าต่อค่ะ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ดิฉันก็ขอลอยๆ เซิงก่อนเด้อ ลอยๆ เซิงก่อน ก่อนพ่อใหญ่ทูโอเนอร์เราสิมา ลอยๆ ทรงจักเบิกกันเด้อ น้องจง มื้อนี้เฮาบ่ทันได้อีหยังได้ เอาจักโจกก่อนน้องจงเอ้ย เออ เอาจักโจกก่อน โอเค แม่นบ่ โอเค ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ พวกตุข่อยลอยๆ เซิงก่อนเด้อค่ะ